ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาลุ่มน้ำยาม การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 โรงเรียนบ้านโคกไม้ล้ม ที่ตั้งเลขที่ 208 หมู่ 13 บ้านโคกไม้ล้ม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 มีเนื้อที่ 28 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ บ้านโคกไม้ล้มหมู่ที่ 5 บ้านโคกไม้ล้มหมู่ที่ 13 และบ้านกุดจอกหมู่ที่ 4 จำนวนนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน 26 คน ชั้นประถมศึกษาจำนวน 97 คน นักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวน 121 คน บุคลากรในโรงเรียนจำนวน 16 คน บริหารงานโดย นายชัยประสิทธิ์ เพิดแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกไม้ล้ม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สรุปผลงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ วางแผนและดำเนินตามแผนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วย KMLS Model จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การวิเคราะห์ การศึกษา การวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารโคกไม้ล้มโมเดล ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารงานทั่วไป การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีระบบบริหารจัดการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียนเป็นระบบ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลสารสนเทศให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าถึงและนำมาใช้ได้ทันเวลา ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการใช้นวัตกรรมโคกแม่ล้มโมเดล เพื่อให้การบริหารให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการสถานศึกษา โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารด้วยนวัตกรรมโคกแม่ล้มโมเดลอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ศึกษาดูงานสถานศึกษาที่มีความพร้อมด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และมัคคุเทศก์น้อย ที่โรงเรียนอุเทนวิทยาคาร ศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศกับสมาคมผู้บริหารอำเภออากาศอำนวย รางวัลผลงาน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภทผู้บริหารปีงบประมาณ 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขต 3 ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 4 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2571 มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับเพชร ระดับจังหวัดสกลนคร ด้านการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมจำนวน 5 คน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขต 3 ส่งเสริมครูได้รับรางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านการพัฒนานักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอลชาย ระดับประถมศึกษา ศูนย์เครือข่ายลุ่มน้ำยาม ได้รับรางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลชาย ระดับประถมศึกษา ศูนย์เครือข่ายลุ่มน้ำยาม ได้รับรางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิง ระดับประถมศึกษา ศูนย์เครือข่ายลุ่มน้ำยาม งานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงระบบสำหรับครู โรงเรียนบ้านโคกไม้ล้ม สภาพบริบท สภาพปัญหา การคิดเชิงระบบเป็นความคิดรวบยอดที่เป็นหัวใจสำคัญของการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานแล้ว ยังส่งผลต่อครู ซึ่งจะต้องพึงมีคุณลักษณะที่สำคัญ โดยมีวิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. ประชุมวางแผนเตรียมการ 2. ตรวจทานข้อมูลให้ชัด 3. ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร 4. ติดตามตรวจสอบและประเมินผล 5. ค้นหาแนวทางปฏิบัติที่ดี และ 6. พัฒนาปรับปรุง ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โรงเรียนบ้านโคกไม้ล้ม ได้ดำเนินการตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขดังนี้ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ 2. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมให้ครูต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 3. พัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะของผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย โรงเรียนบ้านโคกไม้ล้ม ได้ดำเนินการตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข ดังนี้ ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมให้ครูมีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน พัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะของผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมผู้เรียน เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ และดำเนินการตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข นอกจากนั้น โรงเรียนบ้านโคกไม้ล้ม ยังได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ดังนี้ พัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสุขสันต์ สะอาดปลอดภัย นักเรียนทุกคนได้รับอาหารกลางวันอย่างเสมอภาค และบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวันให้มีประสิทธิภาพ พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการเข้าอบรมต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพของครู นำความรู้มาปรับปรุง พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์ นำนโยบายสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านโคกไม้ล้ม ขอขอบคุณค่ะ